สงคราม30 ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ในยุโรป ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ สงคราม 30 ปี ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าสงคราม 30 ปี นั่นก็เพราะว่าระยะเวลาของการทำสงครามนั้น มีความยาวนานถึง 30 ปีนั่นเองค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดสงคราม 30 ปีนั้น เกิดเนื่องจากความขัดแย้งของศาสนาคริสต์ระหว่างนิกายโรมันคาทอลิก และนิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งจุดเริ่มต้นของสงครามอยู่ในเยอรมัน และแผ่ขยายออกไปทั่วยุโรป ส่วนคู่กรณีและระยะเวลาของสงคราม 30 ปีนั้น สามารถแบ่งออกเป็น 4 ระยะด้วยกัน ดังนี้ 1. สงครามโบฮีเมีย 2. สงครามเดนมาร์ก 3. สงครามสวีเดน 4. สงครามฝรั่งเศส สงครามโบฮีเมีย สาเหตุเกิดจากความแตกแยกทางด้านศาสนาในอาณาจักรเยอรมัน เป็นโอกาสก่อให้เกิดสงครามขึ้น พวกโปรเตสแตนต์ในโบฮีเมียได้สร้างวัดต่างๆขึ้นมากมาย แต่ทางรัฐบาลได้สั่งปิดวัดและรื้อถอนในปีคริสตศักราช 1609 เท่ากับเป็นการละเมิดสิทธิพิเศษที่มาจากฮาฟเบิร์ก ซึ่งให้เสรีภาพทางศาสนาในโบฮีเมีย ขุนนางโปรเตสแตนต์ในโบฮีเมียจึงทำการประชุมกันที่เมืองปราก ต่อมาจึงเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Defenestration of Prague การออกจากหน้าต่างที่ปราก ในปีคริสตศักราช 1618 ถือเป็นฉากรุนแรงอันก่อให้เกิดสงครามในเวลาต่อมา โดยสงครามที่โบฮีเมียถือเป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม 30 ปี มีคู่กรณีดังนี้ ฝ่ายคาทอลิกมีจักรพรรดิเฟอร์ดินานด์ที่2แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นพระมหากษัตริย์แห่งโบฮีเมีย แม็กซิมิเลียนแห่งบาวาเรีย หัวหน้ากลุ่มสันนิบาตคาทอลิก สเปน พระสันตะปาปา และ Elector of Saxony ฝ่ายโปรเตสแตนต์นำโดยพระเจ้าเฟเดริกที่ 5 ซึ่งเป็น Elector of Palatinate และเป็นหัวหน้าสหภาพอีเวนเจลิคอลชาวโบฮีเมีย และดุกแห่งซาวัว สงครามเกิดขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1618 ถึง 1623 ผลของสงครามปรากฏว่าชาวโบฮีเมียและพระเจ้าเฟเดริกที่ 5 แพ้ ทำให้ต้องกลับไปอยู่ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิอีกครั้งหนึ่ง และไม่มีสิทธิ์เลือกจักรพรรดิอีกต่อไป พร้อมทั้งฝ่ายโปรเตสแตนต์ถูกกำจัดออกไปเป็นจำนวนมาก สงครามเดนมาร์ก สาเหตุเกิดจากการที่สงครามแรกได้ยุติลง เป็นเหตุให้พวกโปรเตสแตนต์ในอาณาจักรเยอรมันทางเหนือ กลัวว่าฝ่ายคาทอลิกจะมีอำนาจเหนือกว่าพวกตน และเกรงว่าจะต้องประสบภัย ดังเช่นพวกโปรเตสแตนต์ในภาคใต้ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ อาณาจักรเยอรมันมีนโยบายต่างประเทศที่อ่อนแอ เพราะความแตกแยกภายใน อังกฤษก็แสดงตนอย่างชัดเจนว่าอยู่ฝ่ายเดียวกับพระเจ้าเฟเดริกที่ 5 นี่จึงเป็นต้นเหตุของสงครามที่กลายเป็นเรื่องของยุโรปทั้งหมด ไม่ใช่แค่เรื่องภายในของอาณาจักรเยอรมัน โดยสงครามครั้งนี้มีคู่กรณีดังนี้ ฝ่ายคาทอลิก จักรพรรดิ สันนิบาตคาทอลิก สเปน ฝ่ายโปรเตสแตนต์ มีเดนมาร์ก อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ และส่วนหนึ่งของอาณาจักรเยอรมันภาคเหนือ สงครามครั้งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1625 ถึง 1629 ผลของสงครามปรากฏว่าในเยอรมันจักรพรรดิได้กลับมามีอำนาจสูงสุด อีกทั้งในปีคริสตศักราช 1627 พระองค์ได้ทรงประกาศใช้กฤษฎีกาว่าด้วยการเวนคืนกรรมสิทธิ์ ซึ่งทำให้พวกโปรเตสแตนต์ไม่มีเสรีภาพทางศาสนาดังแต่ก่อน ต่อมาในปีคริสตศักราช 1629 ทั้งสองฝ่ายก็ได้ทำสนธิสัญญาสงบศึกกันที่เมืองลูเบก โดยเดนมาร์กได้ดินแดนต่างๆ ที่ถูกยึดคืนในสงคราม สงครามสวีเดน สาเหตุเกิดจากสวีเดนได้แยกตัวออกจากเดนมาร์กเมื่อปีคริสตศักราช 1523 มีพระเจ้ากุสตาวูส อดอลฟูสเป็นจักรพรรดิแห่งสวีเดน ด้วยเหตุนี้ทำให้พระองค์จึงต้องเร่งปรับปรุงประเทศ ทรงมีความทะเยอทะยานต้องการให้สวีเดนเป็นประเทศมหาอำนาจทางทะเลบอลติก เพื่อเป็นการถ่วงอำนาจจักรพรรดิแห่งราชวงศ์แฮปส์เบิร์กทางใต้ เนื่องจากพระองค์ต้องการอุปถัมภ์ศาสนาโปรเตสแตนต์ในยุโรปภาคเหนือให้เป็นปึกแผ่น เพื่อทำการต่อต้านศาสนาโรมันคาทอลิกของจักรวรรดิทางใต้ โดยสงครามครั้งนี้มีคู่กรณีคือ ฝ่ายคาทอลิกมีจักรพรรดิและสันนิบาตคาทอลิก ฝ่ายโปรเตสแตนต์มีสวีเดนและ Elector of Saxony สงครามเกิดขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1630 ถึง 1635 ผลของสงครามปรากฏว่าจักรพรรดิเฟอร์ดินานด์ผู้บังคับบัญชากองทัพสามารถเอาชนะกองทัพสวีเดนได้ เมื่อปีคริสตศักราช 1634 จากชัยชนะในครั้งนี้ทำให้ต้องมีการทำสนธิสัญญาสันติภาพขึ้นที่เมืองปรากในปีคริสตศักราช 1635 ระหว่างจักรพรรดิและผู้ครองเยอรมันต่างๆ ตามสนธิสัญญานี้ทางจักรวรรดิยอมให้พวกที่นับถือลัทธิลูเทอร์มีสิทธิต่างๆดังเดิม สวีเดนไม่ยอมรับพวกที่นับถือลัทธิคาแวง ตามสนธิสัญญานี้จะเห็นได้ว่าในประเทศเยอรมันและในทวีปยุโรปยังไม่มีความสงบ เพราะสิทธิพิเศษทางศาสนายังไม่ได้รับความเท่าเทียมกัน อันก่อให้เกิดสงครามขึ้นอีกเป็นครั้งที่ 4 สงครามกับฝรั่งเศส สาเหตุเกิดจากการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้ากุสตาวุส การตายของวอเรนไทน์และสนธิสัญญาเมืองปรากทำให้ฝรั่งเศสประกาศสงครามกับสเปนและจักรวรรดิทันที เมื่อเดือนมิถุนายน คริสตศักราช 1635 เหตุที่ฝรั่งเศสเข้าร่วมสงครามนั้น เพราะต้องการจะรักษาดุลอำนาจของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์แฮปส์เบิร์กที่มีมากขึ้น ครั้งแรกฝรั่งเศสเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่ต่อมาก็สามารถตีเมืองอาตัว อาราส อันซาน และลุนซิยองได้ โดยสงครามครั้งนี้มีคู่กรณีคือ ฝ่ายคาทอลิก มีจักรพรรดิสันนิบาตคาทอลิก และสเปน ฝ่ายโปรเตสแตนต์มีฝรั่งเศสและสวีเดน ผลของสงคราม ในเนเธอร์แลนด์ ทหารสเปนได้ต่อสู้จนได้รับชัยชนะหลายครั้งด้วยกัน แต่มีแม่ทัพคนสำคัญคือ ดุกแห่งอิงไฮหรือกอนดี สามารถรักษากรุงปารีสไว้ได้ ฝรั่งเศสได้เนเธอร์แลนด์ และดินแดนแถบแม่น้ำไลน์ภาคเหนือ ซึ่งขณะนั้นเนเปิลและโปรตุเกสเป็นกบฏ จักรพรรดิเฟอร์ดินานด์ที่ 3 จึงขอสงบศึกกับฝรั่งเศส โดยการทำสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลีย ในวันที่ 24 ตุลาคม คริสตศักราช 1648 ซึ่งสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลีย เป็นสนธิสัญญาใหญ่ที่ประกอบด้วย 3 สนธิสัญญา คือ สนธิสัญญาเวสต์ฟาเลีย สนธิสัญญามุนสเตอร์ และสนธิสัญญาออสนาบรุก สนธิสัญญาเวสต์ฟาเลีย เป็นสนธิสัญญาการยุติสงครามศาสนาครั้งสุดท้ายในเยอรมัน และในทวีปยุโรป เป็นการกำหนดเขตอย่างถาวร ระหว่างคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ ทั้งสองศาสนามีสิทธิทางการเมืองเท่าเทียมกัน และสนธิสัญญานี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงการใกล้จุดจบของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งถึงแม้ว่าจักรวรรดิยังไม่ถูกยุบไปเลยก็จริง แต่ฐานะของจักรพรรดิก็หมดความสำคัญลงไป ทำให้ฝรั่งเศสมีอำนาจมากขึ้นในเวลาต่อมา
สำหรับเรื่องราวของสงคราม 30 ปีก็จบลงเพียงเท่านี้ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีความสนใจ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ